ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้รถยนต์ออฟโรดเพิ่มมากขึ้น โดยทางชมรมบานาน่าทีมกำแพงเพชรได้ขอรับการสนับสนุนบูรณาการจัดการแข่งขันร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรโดยแบ่งรุ่นการแข่งขันออฟโรดเป็นสี่รุ่นได้แก่ รุ่น Super Open รุ่น Open Adventure รุ่นท่องเที่ยวมืออาชีพ
เพชร ท่าน นายกองค์การบริหารส่วน
ยิงสูบบุหรี่ข้าวบุหรี่ บุหรี่หลุดแล้ว เฮ้ย บุหรี่หล่นแล้ว
สองเจ็ดครับกรุงเทพมหานครขยับรถด้วยครับ
บอลมานี่นี่มานี่นี่นี่ มานี่นี่ครับมานี่ก่อนมามามาเบียดเชือกไว้
ให้ท่านนายกถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา ถอยหลังมาแล้วกดใหม่ได้ ไล่เวลาใหม่ได้ ดูเวลาให้เดินก่อน ออกนะครับ มีโอกาสนะครับ ถอยหลังมาแล้วกดใหม่ได้ ปั๊บดูเวลาให้เดินก่อนปั๊บ แล้วก็สั่งรถที่ให้ออกรถ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมนะครับธีรเดชขาวสบาย เดชโคราชเดชแสงลอยเพื่อ ไฟฟ้าเดชาอุ เตและโกสัมพีด้วย แก้มโกสัมพีด้วยนะครับดูเวลาให้เดินก่อนแล้วก็ออกเลยนะครับเอ๊ะบอกแล้วว่ารอบสูงๆนี่ นักแข่งในสนามนี้ไม่ดูแลน้ำอะไรเลยเจอรอบสูงๆนี่ฝังตายฝังจบแล้ว ต้องวิ่งแน่ๆยังไม่มีใครทะลุโค้งขึ้นมาเลย เดี๋ยวต้องมาดูว่าลำดับท้ายๆตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาได้ก็ต้องวิ่งได้หรือเปล่า แต่นี้เราไม่ได้บังคับนะครับจะวิ่งก็ได้จะไม่วิ่งก็ได้แล้วแต่ครับ เราไม่ได้บังคับ เดี๋ยวว่าดูจับจะขึ้นแน่แต่นี้ครับเอฟซีนะครับทำไมไม่มีทาง
เดินลงไปนะเดินลงไปเดินลงไปหน่อย พอก่อนพอก่อน
เอฟซีขึ้นมาก่อน ดูดูเนี่ยเดี๋ยวที่ใบจะทำไงที่เขาเรื่องนะจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่ว่าจากหน้าเรื่องนี้ โอ้ครับโอ้ครับ เรียกเลยเรียกเลย
ช้าช้า
เดี๋ยวจะไม่ขึ้นครับ
ขวาขวาเลี้ยวเลี้ยวขวาล้อ
เดี๋ยวยังไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวยังไม่ขึ้น
เด็ดนะ อย่าล้ออย่าล้อ
ยังไม่ขึ้นครับ โอ้โหต้องขึ้นมาตรงนี้
ไปสบายเลยพุทธ
ยังเงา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 อยู่ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นขึ้นมาแล้ว
แล้วสนามมันมาตายลิ้นเนี่ย
จากโปรเฟสเซอร์ ยอดไทยดีไฟขับครับ ดีสะพงครับจากมังกี้ครับเลียงหายทอง ยอดไทยเมืองเพื่อนดีนะครับจากควายขับเชียงใหม่ เข้ามาสู่คู่ที่ เรียนครับเข้าต่อวิ่งแล้ว ยอดไทยทำสี ออกสีม่วงโดนสีม่วงชมพูครับโดนสีสูงครับดูไม่ดีในยอดต้นไม้ แต่ ได้ โอ้โหยอดไทยดีมาฟันขาวมาเลยรถมีปัญหาแล้ว กลับมาแล้วครับ สำหรับจิตสะพง บางกี้ครับ บางกี้เลยที่บัง ตีทองนี่คือองค์ประกอบครับเอาไปติดอีกแล้ววิ่งเลยพี่โจ๊กบอกลูกน้องออกมากลับมาดูไป เสียเวลาเสียเวลาถอยหลังกลับไป เลย ไปแล้วก็ไปสตาร์ทไปเลย ตีการมีธงนี่คือองค์ประกอบนะครับให้ดูเวลาของท่าน ให้ดูเวลาของท่านให้ดูรถเร็วก่อนแล้วก็ออกสตาร์ทครับ ครับหางตุ้ย แต่ดูนี่เกือบเยอะดีนะ ของเทพ
ร้อยสาวกองก่อน
ดูก่อนไปเรียนครับ
สาวกองก่อนเลย
เบอร์แบบ เบอร์แบบ
พอพอ พอแล้ว
สนามออกไปแล้วครับคู่นี้ ทีนี้ว่าไปยศครับ ครับสีเขียว ทีนี้ว่าไปยศที่จากไทยดินครับเจ้าของที่ไทยดิน เจ้าของมาจากไทยดินครับ ที่ว่าไปยศ ออฟโรดครับ ว่าไปยศที่จากกทมครับ ต้องพักตรงนี้เรียบร้อยครับ ประตูต้องปิดให้เรียบร้อยด้วยก่อน ล็อกมาแล้ว รุ่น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 ดึกดำบรรพ์ด้วยแล้วก็ทุบทำลายบล็อกทิ้งแล้วมีล็อตเดียว
มันคือยังไงกันเลย
การเดินเข้าไปนะครับไม่ต้องดูธง ธงเป็นองค์ประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวการ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ครับไม่มี
แย่ละ